ສະບາຍດີພໍ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ພົບພໍ້ກັບບ່າວເອພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບ່າວເອເປີດຄລິບອາດຊິບໍ່ເຫັນໜ້າເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວເອກໍມາຕ່າງຫຼາງອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກເພິ່ນແຊັດໃນກຸ່ມເນາະ ວ່າທີມງານອິນດີ້ກໍໄປກິນຫອຍພີ່ນ້ອງ. ບ່າວເອເລີຍມາເນາະ ກໍປະມານບ່າຍ 1 ບ່າຍ 2 ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແດດອີ່ຫຼີ ບ່າວເອຍ່າງກຳລັງຍ່າງຂ້າມຂົວບ້ານບ່າວສຸກເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມາມືເປົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊື້ຊາໄຂ່ມຸກມາຈີບສາວບອບບີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຫັນວ່າສາວບອບບີ້ມັກຊາໄຂ່ມຸກເນາະ ກໍເລີຍຊື້ ກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ໃຫ້ແຕ່ນ້ອງບອບບີ້ພີ່ນ້ອງ ຊື້ໃຫ້ບ່າວສຸກ ນ້ອງຕີບ ແລ້ວກໍນ້ອງອາໂປ ສຸລິເຢເນາະ ຊື້ເບິດທີມງານໂລດພີ່ນ້ອງ. ນ້ອຍກໍວ່າບ່າວເອຊື້ ວ່າອັນດຽວກໍໄດ້ຊິເວົ້າໃຫ້ເນາະ ກໍໄດ້ຊື້ເບິດ. ຕອນນີ້ກໍຊິຮອດບ້ານບ່າວສຸກເນາະ ກຳລັງຂ້າມຂົວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເດ້ ໂທໃຫ້ເພິ່ນມາລັດເອົາເນາະ. ນັ້ນ ບ່າວສຸກມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫັ້ນເດ້ ເສື້ອສີຂຽວໆ. ໄປ ໄປພໍ້ກັນຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ບ່າວສຸກກໍຂີ່ລົດມາເອົາພີ່ນ້ອງ. ຮອດເຮືອນບ່າວສຸກແລ້ວ. ວ້າວ ວ້າວ
ເຫັນເອ ເຫັນຢູ່
ນັ້ນ ບອບບີ້
<laughs>
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເອົາໄປ ເອົາໄປ.
ໂອ້ ຂອບໃຈເດີບ່າວເອເດີ.
ປ່ຽນຈາກ
ຊື້ມາໃຫ້ໃຜ ອີຕີບຢາບໍ່ນີ້?
ເອີ ຊື້ມານີ້ແຫຼະ.
ກູເຫັນມຶງຢູ່ໃນຫາເອ.
ນີ້ເດີ.
ເອົາມາ.
ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີເດີ.
ມື້ນີ້ມາຫານ້ອງບອບບີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຄິດຮອດຂ້ອຍອີກແລ້ວ.
ເອີ
ໂທຫາເຂົາກ່ອນ ເຂົາຊິມາເອົາ.
ເຫັນມຶງອັນນັ້ນ.
ບໍ່ຂອບໃຈເຂົາບໍ່?
ຂອບໃຈເດີ.
ປ່ຽນຈາກຂອບໃຈເປັນແຊໜຶ່ງ <laughs> ສອງແຊ.
ແຕ່ອີໂຕ ເຫັນມຶງຂີ່ລົດ ໂອ້ຍ ບັກເອຊື້ແລ້ວ ກູກໍເລີຍບໍ່ແວ່ນະ ກູວ່າຊື້ແວ່.
ມຶງກາຍວົງຢານີ້ບໍ່?
ເອີ.
ມັນຄືຈັກຄວາມແທ້ເອ.
ໂອ້
ກູເຫັນມຶງນີ້ ມຶງຢືນຢູ່ຫາ ກູວ່າບັກເອບໍ່ແວ່ມາເດີ.
ໂອ້ຍ ຫົວແຫຼມເນາະ. ກູຖືມືດຽວຊິມາ.
ຂັບລົດ ມືຫຍັງມຶງຂີ່ລົດ?
ຂັບລົດເບື້ອງດຽວ ຖືເບື້ອງດຽວມັນຊິຂວ້ຳ.
ໂອ້ ຕັ້ງໄວ້ກໍບໍ່ຕັ້ງ.
ຕັ້ງບໍ່ໄດ້ ມັນຂວ້ຳ.
ຂວດໃຜມາເອົາຢູ່ບໍ່?
ນ້ອງບອບບີ້ ບ້າ ບໍ່ເຫັນກັນດົນແລ້ວ.
ກິນໄໝໂດ?
ເອົາແມ່
ແຊບ
ຂ້ອຍຊື້ມາໃຫ້
ແຊບເນາະ ຈະຊື້ມາເນາະ.
ບໍ່ແຊບປານໃດ.
ເອົາແມ່ ລອງແມ່ ມັນເປັນອີ່ຫຍັງວະ? ເອົາແມ່ກິນຕິ.
ມຶງກິນອີສັງນະ?
ກິນ
ມາຊາຂຽວ.
ມາເຮັດຫຍັງນະ?
ສູ
ວ່າຊິກິນ
ມາແລ້ວ.
ປະ ອູ້ ນ້ອງສາຍປ່ານ
ເຮືອນມັນນີ້ແຫຼະ. ມາຊາຂຽວ
ມາຫາບ່າວບໍ່? ມາພີ້ ມາພີ້. ເອີຍ ບໍ່ໃຫ້ ບໍ່ໃຫ້. ຕະ ອ່ະ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີກ່ອນຕິ.
ສະບາຍດີກ່ອນ. ເອີ ມາພີ້.
ຄິມິນາໂຕະ
ໂອ້ ກະສຸກຫັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ຂອບໃຈເອງເນາະ ນ້ອງອາໂປສຸລິເຢເນາະ. ໄລ່ແລ້ວກະ ໄລ່ແລ້ວກະຊິເມືອນີ້ເນາະ. ໄດ້ກະຊິເມືອນີ້ເນາະ. ໂອ້ ສາວຕີບເນາະ ສາວສາບ້ານຕ່າງຫຼາງ.
ໄອ້ຊຸກຈະກະກວນຕີນ.
โอ๊ยโอ๊ย
เอาจะเอายังไปแน่โลโก้จิ้มไข่ไปได้หลาย
เอาเขาก็เอา
ต้มเอาเนาะต้มแล้วก็จิ้มซีฟู้ดเนาะ
เรียกจะได้
ดูดให้น้องกูในเบิ้งดูดขึ้นมาแล้วก็ให้ร้านกูใน
จิ้มซีฟู้ดเนาะ เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเอา
กูกินได้ว่าจะปอกไข่หมู ทำไม
เมื่อกี้บ่ได้ซื้อน้ำแข็งมาสาม
ถือบ่ได้จ้าบ่ได้อ่านซ้ำนะ
อีห่าไปซื้อน้ำแข็งมึงเป็นเจ้าของกันน่ะ
เออนะอีเอ
สิไปยังเอารถ
เอารถนะก็บอกให้ว่าไปเอารถนะ
เบ้าให้ยังกูขี่ผู้เดียวกู
เออนะ
ซึ่งมันก็บ้ารถกูนะฮะเขาจืดนะฮะรถกูนะโอ้ยเรากูเบียให้เอาไปนะ
เออกระซังมันนะ
เออ
เราเป็นยังหรอกเนาะ
เออ
รถกูหาไป
เออ
กูบ่เกี่ยวไป
ซื้อ
เออ
โหลดผู้เดียว
แล้วก็ซื้อ
ซื้อบอกซื้อเบียร์เออล้างมาท่านเอาไปส่งแล้ว
ล่าง
นั่งเบียร์ ต้องนั่งจะกูหักไปใจเงินเอ๋สิพันตอนไปกินอยู่ป่านี่
ไปตอนไหน โอ้
ว่าจะคือเอามาเองด้วยหมวกคันนี้ค่ะ
กูเอาไปเปลี่ยนเลยอ่ะ
โว้ขี่ผู้เดียวว่าเอามาบ่เป็นดัก เออหมวกเขาอ่ะเขาเอาหายในได้หมวก
ร่างเดียวเป็นยังไงสู้
บ่ต้องแนมหากู
เอ๊ะมันต้องกูใส่ไว้นะกู
บ่มึงแนมหากูมึงสิใส่กู
พาตกครัวตายพอดีเนาะ
ยาไปกับไผบ่
ใครอีบ๊อบฮะ
ถ้าอยู่ที่เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไปกับน้อง
เรื่องหมดน้ำกันเด้อ
ให้พยายามขัว พยายามขัว ชี้จ่อย โอ้เช้ากูชี้จ่อยกูบ่ไป คือเป็นยังกูก็ว่า
ชี้จอยกับ
เนี่ยถ้ามีการก็อีรอบมีการนะบ่บัด
เออ
โอ้ คือสีนัวเนาะ ดูดไหมติ บ่ขอบใจเนาะ นั่นพี่น้องมาฮะสิรูปยังสบายดีอยู่ดิ
ใจเด้อ
เออ ยิงเนาะ มาหาแล้วยิงเนาะ
มึงอันยิง
อ่านเขาว่าบ่ให้เว้ามึงกู FC ว่าบ่ให้เว้ามึงกูเขาว่าบ่ม่วน
เพราะว่าคือบ่เห็นไปก็ว่าเอเนาะเอฟซีป่ะ
จะว่าจะได้บัดนี้
บ่เอ
นี่ที่ว่าเพอร์เฟก
บ่เอดังในยิงเขาจะ
นี่ อยู่ไกลกันพี่น้อง ได้บ่ได้สู่มาหาเพิ่นค่าครัวบ้านเพิ่นแพงหลาย ไปกับ5,000บ่ได้
ปากเทิงเลยติ
หาเทิงไผ
ปากเทิงมันตั้งหลายคือต้องคิดว่าเอ
เอาเทิงต่างหากเนาะบ่สู่วัดนั้นไหนเนาะ มานะอีกขี้พี่อีกเด้อ
ที่พี่เขาไพ่แสขี้นั่นนั่นก็คือกันแหละ
ได้
แต่ว่าไปกลับหาพัดได้
ได้พี่ก็ได้บ้างนะกลางคืนเข้าไปว่าบ่มีเงินนะว่าไปดอกว่า
ไป
จักแหละเขาบ่จักนะไปโดดดุครับว่า
บางคนเข้าใจดีเขาก็ให้
อืม อยู่นี่บ่มีไผใจดีเนาะ
บ่มีท่ามีแต่กูใจดีเดียว
บ่มีบ่ โอ้ แม่นบ่เนาะน้องบ๊อบบี้
โอ้ย
สู่วัฒนาโลดบัดนี้
อย่าเออย่า
เฮ็ดอิหยังน่ะ
ก็คิด ผู้สาวเถาเอไปซื้ออันนั้นมันยาเนี่ย
เท้าอยู่ไส
เออเอิ้นไปบอกอีเกว่าไปอันนั้นหมดห้อยซอย
เออ ไปไหม
เออไปชวนอีเกไปโด
เออไป ไปไหมสุ
เนี่ย คือบ่เห็นมันมาจากเทื่อเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออพาแต่
มัน
ไปชวนมันโด
มันมา
มากูมันมากูเมื่อกับบ่มา
พาแต่ เออไปไม่เอ
โดไปชวนอี
บ่
นี่เพื่อ
เกไป
เป็นบ้า
เดี๋ยวนี้เห็นโด
ไม่
ฮะ
ไปกับเอฮะ
น้อยสัตว์ท้องกูเลยเฮ็ดได้ซั่นน่ะ
เออบักเอ
ไปกินห้อยแบบ นี่นะบริสุทธิ์มันแต่เหิงเลยเนาะว่าแต่ขอยไปสวรรค์เนาะลืมมีเกโอ้ยไปโดไปเอิ้นมัน
เอมึงทายกูจิตนะมึงบ่ได้มักมันแต่ว่า
บ่เขาให้ทายเจ้าหั่นนะเขาบอกยอด
จังม่วน
FC มานี่
โอ้ยเอฟซี
ตลก
เออ
เอฟซีขอยก็บอกอยู่แล้ว
มื้อนี้วันที่หนึ่ง
ใส่เอาเป็ดมาติ
เออมื้อนี้ที่หนึ่ง
เป็ดอยู่ไส
เป็ดเดือนเจ้านี่
โด
ถามเขาติ
เปิดอีเกไป
ถามไผ
ถามมอนเป็ดข่อย
ไผก็
โอ้ถือโทรศัพท์ใหม่ติ
มันได้จังหวะ
โดยใช้โทรศัพท์ใหม่
อ้าวเอซื้อโทรศัพท์ใหม่อีสาเด
เออ เออ้ โทรศัพท์ใหม่เนาะ
อืม ซื้อให้แต่ว่าเอเนาะถูก
เออโทรศัพท์ใหม่เนาะ
ไป
หันเด้
เออนะ
โอ้ เอาเลยไปเลยสู้กินแม่ซาไข่มุกมึงฮะ
เอาของห้องยาก็อีกสิ
บอสไปไว้แม่ซีโร่
เรื่องของกู
โอ้บ่แล้วบ่กิน
มาเอ้ยอ่ะ ขาเบิด
โอ้น้องอโป
ไม่ยอมกดมันขามันก่อน ยากกับผ้ากูตกหัวมึง
อืม
เออ
เพื่อจะได้อาโปเขาจะพาเขาตกหัว
ลูกสาวมาถือมาแข่ง
ซาซื้อน้ำแข็งเห็นน้ำแข็งค่ะ
ใช่
เปิดอีเก
อุตสาหาย
มื้อนี้ก็
ไปสู้
เอาเอง
สิไป
เปิดอีเก
กินหอยพี่น้องกินหอยบ้านบ่สุกเนาะ
ไม่อากูจะหาพันกับเอเกนี่ไปให้มันได้
ก็ดีใจมันโต
อยู่เพื่อน
ว่าไม่เสียวไม่เสียว
กูบอกกะ
มึงแน่ว่าเบรกลงมาเจียกดีไซน์ยังน้อยนึงกับ
มันไปได้เขาจะเอิญ
เออนะส่วนไปหมุดหอยนำกัน
ผ้ากูขวำ เบาเอยาสิเขาจำได้
มันเทียนหยังเทียนชิวบ่
หมดหายหมด
แต่มุดน้ำกันเวทนี่
มันเสียนขี่มึงบ้านไง
เออก็หมด
เออหมดน้ำกันแต่ว่ามันมานนะ
หน้าบ่สุก
เออ
อีดีท่าแต่ที่เป็นเดือด
ถ้าเดี๋ยวเราชื่อว่าตีว่า
อีบ่ เบาใส่กล่องเขาเด้อีหัด
ซูมสักก่อนหน้าเอนะ
ตัดออกก็ได้
ไปดู
ทำว่าตัดออก
เออนี่เกไปกูเสียนี่
กูกับสิฮานว่าไป
กูสิอาเมียนนะ
ใช้ประเทศน้ำจิ้ม
เอินลูกเต่าเขาไป
บอก
ซีฟู้ด
นำกัน
เกไปงุ้มหอยเออไปกิน
มึงก็ว่า
สุกหันเขตมันคือ
หอยไป
มึงอยากไปไปไม่บาเกไปมาทอยไปพวกมันอากาศ
เออก็ไปกับเอ
ยังน้อยหนึ่งเลยมีอา
โอ้เป็นบ้า
เกไปงุ้มไปมุดหอยไปมึงกับบ่
เจือกดินทรายเกือบ
อยู่หันคือกันบ้านกูกระรบมันนักเลย
ใส่ถังไปเนาะ
ไปแม่ เจ้าก็เห็ดคลิปไป
เออ
ใส่กระติก
ส่วนเจ้าเอเจ้าเก
บ่
ใส่อยู่ว่ากระติกนี่จัดน้ำแข็งเปื่อย
ใช่
ใช่จะบาเทนน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใส่อยู่ว่ากระติก
บอกซุปมึงจับบอกซุปบอกกระติกจะเอาเตะเถียง
บอกข่อยบ่มักกะติก มึงเอากระติกจะมันอยากก็ดัง
ว่ามากระติก
อ้าอด
เนี่ยกระติกมันจะพาไปจมน่ะมาโปเอ้ย
ม่วน ไปมาชอบกะติ
จะไปหมดละ
ฉันไม่ชอบ
เอาหัวมาหยอกหยอก
เนาะมากอะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อุตสาหาย
อ้าบ่าวเพื่อเพกบ่าวน้อยเนาะบ่าวหยอกบ่าวหยอกสบายดีบ่าวน้อย
เศร้า แล้ว ตัวไปก่อน
โอ้ขี้คุยเนาะ
ใหญ่ที่เอาซะ
คุยได้แล้ว
บ่ได้เห็นกันโดนน่ะ
เพราะว่าสอบหนึ่ง
ใช้ได้หาย
สอบหนึ่งสิบ
ไปรอด
โอ้สบายดีก็ว่าดี
ไอเสี่ยงสอบหนึ่ง10,000 แต่ว่าไปซื้อ
คุยแล้วนี่
ยากะยา
เลยเด้อ บอกแบบนี้นะจบ สอบหนึ่ง10,000
สวัสดี
ໄປບອກ ກູ
ไอ้ซุก
จะสิไปบ่มื้อนี้ไปนำบ่
กูบอกกู
ว่ากันไปใส่
ไปกินหอยแคมเซ่
อาโป
ซื้อไม่เลยเด้อ
หมดบ่
ไปเนาะไปหั่นแหละ
พอดีเจ้ามาแล้วพอดีข่อยมาแต่อันนั้นพอดี
ซื้อให้อายเลยเนาะ
จะสิไปไส
ใส่ใส่
ส่งทางน้ำแข็ง
จะสิไปไส อยู่ทางนะ
เขาบอกว่า
จะบ่ไปบ่ล่ะ
เป็นไปล่างอ่ะ
เออไปกินอยู่ใช่แหละ
เออน้ำ
นี่นะแถวนี้นี่
ให้เอาเองเพลงไหนจ้ะ
จะบอกไปกินหอยน้ำกันบ่
ไปน้ำลัง
โหจะขี่เขาขี่เครื่องได้บ่าว
ขี่กลับไปใส่
เนาะแม่นความ
เขาขี่เครื่องอะไรเถอะ
ไปแกล้งผม
หัวใจเขาขี่เครื่องไปไสล่ะนี่
บ้านนั้นมีแกงใช่บ่
วัดนะคามบ่ขี่เรือก็อยู่วัดนี่แต่ว่า
ไปแถวไหน
ก็อยู่บ้านได้บอกสู้ก็อยู่บ้าน
เออ
เออมาลงหรอกนะมาลง
ระวังนะ
ไอ้วะ
อีกระติกก่อนเนี่ย
ไอ้ว่าฝากมันสิร้อนหรือร้อนใจ
ยังเอมาอยากถ่ายเอาเฮงกันนะ
มาพี่เห็นมาเห็นว่าวิวดีกับนี่เนาะ
ตอบความมา ดังแต่กันยิ่งเนาะ
เออร่างแล้วก็ยิ่งนี่ครับน้องบ๊อบบี้นะพี่น้องเอ้ย
น้ำกันบ่
เพิ่นบ่อยากมาไกลได้เดียวนี่มาอยู่พี่
ใช่สิหมดหอย
มันเห็นอันนี้นี่
จะบ่อยากหมุด
เออ
ไม่ใช่แนวของทราย
มันมืดไป
จ้าคุณสิเป็นหอยจะงมเออ
ได้บ่
เออได้ๆยืนอยู่แดดทันละอยู่
ไปแล้ว
โอ้ย
ด่างกะติกกับเป็นตะนวดเนาะ
เอ้ยได้เบื้องนี่แหละ
เราจะไปซื้อเอง
นี่แหละพี่น้อง
เป็นยังข้างหลัง
มา
มาหาน้องบ๊อบบี้ มาถ่ายเพื่อนนะ
บัดยามหนาวเฮ้ยผิงไฟ
กระติ๋งสัตว์ทำศัลยกรรมร้าย
ซื้อกล่องให้บ่
โดย
ก็ได้โบ
ถามว่าพี่
ไอ้ซุกใช้ประเทศหลังซีถู
เออ
จับรถได้บริจาคได้นี่
นี่เรียกเขานะ
จับแล้ว
เออมา
ซื้อโดด
เลือดมีเกตี้
ฮันเด
แต่ยังว่า
เออซาเก
เลือดนางเอกมาเพราะได้
อ้าว
สบายดีพ่อพี่น้อง
หยอก
เอาสวับไปจ้ะ
วันนี้ก็มาหาน้องบ๊อบบี้เนาะตาม FC บอกเนาะ มาหาให้นะพี่น้องความสูงกับสิว่าเนี่ยคนแมทซีฟ ให้ก็เคยก้มให้ก็ได้อะ
มันซื้อซาเขียวมาให้นะ
ขอบใจไหมติ
โอ้ยขอบใจเลยเด้สองเทื่อ
เอาไหมที่บอลบอกมันบอกไก่
ขอบใจเด้อว่าเอเด้อคนดอดังไว้ยิ่งเนาะแชทไปหาก็บ่ตอบ
ไปเก็บอันนี้
ข้าเวียกพี่น้องเอ้ย กับคิดว่าเพิ่นมากเนาะสื่อเดินสื่อซาเขียวไปจีบเพิ่นพี่น้อง
เก็บข้าวหอมปอ
เอ้ยคิมีนาโต้เลยติ
ได้ใจเด้อเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ตากล้องคิมีนาโต้เลยติ
อยากหยัดมาบ่ถึง
เนี่ยอาโป
เอา
มันนี่ไปใจ
ไปใช้เจภาพเป็นคนไปใช้ใช่ไหม
มันนี่สิพาไปงุ
งุ้มยัง
อยู่หัน
ไปสิเป็นหอยเห็ดจะงุ
จับ
โอ้ เอาพี่น้อง เบาเอกมาหาตามคำขอ FC เนาะ มาแล้วพี่น้องเอ้ยกับ
มาแต่ก็สิเมื่อแต่ข้าวเวียง
สิเมื่อ ข้าวเวียงนะพี่น้องบ่ยอบ่ยอเพิ่นไปกินหอยเนาะ ฟ้าพวกเพิ่นถ่ายฟ้าชาวบีถ่ายเนาะเบาเอกกับสิมาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปเพียงใช่ไหมเนาะพี่น้อง
ผูกเข้าสุดท้าย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้อง
เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
หาไผอยากให้บ่าวเอกับบ๊อบบี้เป็นแฟนกันกะจะมาเด้อค่าโตคนละหมื่น
บู
มื่นยัง
5,000ก็ได้
เจอกันอีพีหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
ไปเลยกดกลางบ่
โดย